สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองเรื่อง การทำให้อิเล็กโทรสโคปมีประจุโดยการเหนี่ยวนำค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังต่อไปนี้ ดิฉัน นางสาวทัชนก ผุดพัฒน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่สิบสองค่ะ
และกับผม นาย Mathasit อินุรักษ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่ห้าครับ
โดยวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะคะ หนึ่ง การเหนี่ยวนำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะที่เป็นกลางเนี่ยให้มีประจุไฟฟ้าค่ะ สอง การตรวจสอบประจุของวัตถุที่นำมาใกล้ มีประจุชนิดเดียวกันหรือต่างกันกับอิเล็กโทรสโคปค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง หนึ่ง อิเล็กโทรสโคปแบบแผ่นโลหะ สอง ท่อ พี วี ซี สาม ผ้าสักหลาด สี่ แผ่นอะคริลิก ห้า แผ่นพลาสติกครับ วิธีการทดลองตอนที่หนึ่ง การเหนี่ยวนำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะที่เป็นกลางให้มีประจุไฟฟ้า หนึ่ง เอานิ้วมือแตะที่จานโลหะเพื่อให้อิเล็กโทรสโคปเป็นกลาง สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น สอง นำผ้าสักหลาดถูกับท่อ พี วี ซี จากนั้นนำท่อ พี วี ซี เข้าใกล้จานโลหะของอิเล็กโทรสโคป สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น สาม เอานิ้วมือแตะจานโลหะ โดยที่ท่อ พี วี ซี ยังอยู่ใกล้จานโลหะอยู่ สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น สี่ เอานิ้วมือออกจากจานโลหะ โดยที่ท่อ พี วี ซี ยังอยู่ใกล้จานโลหะอยู่ สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น ห้า เอาท่อ พี วี ซี ออกห่างจากอิเล็กโทรสโคป สังเกตและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
วิธีการทดลองตอนที่สองนะคะ โดยเราเนี่ยจะตรวจสอบประจุของวัตถุที่นำเข้ามาใกล้อิเล็กโทรสโคปค่ะ ว่ามีประจุชนิดเดียวกันหรือต่างกันกับอิเล็กโทรสโคป โดยเรานะคะจะนำอิเล็กโทรสโคปจากการทดลองที่หนึ่งเนี่ยมาทดลองต่อค่ะ เราจะนำผ้าสักหลาดถูกับแผ่นอะคริลิก จากนั้นนำแผ่นอะคริลิกเนี่ยเข้าใกล้จานโลหะของอิเล็กโทรสโคป ให้เราเนี่ยสังเกตแล้วก็บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนแผ่นอะคริลิกเป็นแผ่นพลาสติกค่ะ นำผ้าสักหลาดเนี่ยถูกับแผ่นพลาสติก จากนั้นเนี่ยนำแผ่นพลาสติกเข้าใกล้จานอิเล็กโทรสโคปค่ะ จากนั้นให้เราเนี่ยสังเกตแล้วก็บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่หนึ่ง การเหนี่ยวนำให้อิเล็กโทรสโคปแผ่นโลหะที่เป็นกลางให้มีประจุไฟฟ้าค่ะ โดยเหตุการณ์แรกเราเนี่ยจะนำนิ้วมือแตะที่จานโลหะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผ่นโลหะเนี่ยอยู่กับที่ค่ะ แต่เมื่อเรานำท่อ พี วี ซี ที่ถูกับผ้าสักหลาดแล้วเนี่ยเข้าใกล้จานโลหะ แผ่นโลหะจะกางออกจากเดิมประมาณ สามสิบ องศาค่ะ สาม เมื่อเอานิ้วแตะจานโลหะที่ท่อ พี วี ซี ยังอยู่ใกล้จานโลหะ แผ่นโลหะเนี่ยจะกลับมาอยู่กับที่ค่ะ สี่ เมื่อเอานิ้วมือออกจากจานโลหะโดยที่ท่อ พี วี ซี ยังอยู่ใกล้จานโลหะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผ่นโลหะอยู่กับที่ค่ะ ห้า เอาท่อ พี วี ซี ออกห่างจากอิเล็กโทรสโคป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผ่นโลหะจะกางออกค่ะ
ตารางบันทึกผลการทดลองตอนที่สอง ตรวจสอบประจุไฟฟ้าของวัตถุที่นำมาใกล้ มีประจุชนิดเดียวกันหรือต่างกันกับอิเล็กโทรสโคป เหตุการณ์ หนึ่ง เมื่อแผ่นอะคริลิกที่ถูกับผ้าสักหลาดแล้วเข้าใกล้จานโลหะ สิ่งที่เกิดขึ้น คือ แผ่นโลหะกางออกมากขึ้นกว่าเดิม วัตถุที่นำมาเข้าใกล้มีประจุชนิดเดียวกันกับอิเล็กโทรสโคป สอง เมื่อแผ่นพลาสติกที่ถูกับผ้าสักหลาดแล้วเข้าใกล้จานโลหะ แผ่นโลหะจะหุบเข้า วัตถุที่นำมาเข้าใกล้มีประจุต่างชนิดกันกับอิเล็กโทรสโคปครับ อภิปรายผลการทดลอง เมื่อนำนิ้วมือไปแตะที่แผ่นโลหะ ทำให้วัตถุเป็นกลางทางไฟฟ้า จากการทดลองเมื่อนำท่อ พี วี ซี แท่งอะคริลิก และแท่งพลาสติก มาถูกับผ้าสักหลาด แล้วนำมาแตะที่แผ่นโลหะ ท่อ พี วี ซี และแท่งอะคริลิกทำให้แผ่นโลหะบางกางออก แต่แท่งพลาสติกทำให้แผ่นโลหะบางหุบเข้า จึงสรุปได้ว่า เมื่อถูผ้าสักหลาดกับท่อ พี วี ซี และแท่งอะคริลิกจะทำให้เกิดประจุชนิดเดียวกับอิเล็กโทรสโคป แต่แท่งพลาสติกที่ถูกับผ้าสักหลาดจะทำให้เกิดประจุต่างชนิดกับอิเล็กโทรสโคป เนื่องจากการเสียดสีกันของวัตถุกับผ้าสักหลาดจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าครับ
สรุปผลการทดลอง เมื่อนำวัตถุไปใกล้กับแผ่นโลหะ จะเกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า สังเกตได้จากการที่แผ่นโลหะบางที่กางออก และหากวัตถุมีประจุชนิดเดียวกันเข้ามาใกล้กันจะกางออกมากขึ้นค่ะ แต่หากเป็นวัตถุต่างประจุแผ่นโลหะบางเนี่ยจะหุบลงค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ